สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะจ๊ะ นี่นะครับให้เห็นกันชัดๆนะ ว่าเวลาเอาม้ามาพานโดยธรรมชาตินะครับ อ่านอกจากที่เราจะใช้เครื่องซาวท้องซาวรังไข่ว่าแม่ม้าพร้อมขนาดไหนในการที่จะไปหาแฟนนะครับ ก็ดูอาการนี้เลยนะครับอ่าดูอาการเลยนะม้าก็จะฉี่แตกแบบนี้นะครับไอ้ที่ใส่ๆนี่นะไอ้นี่ไม่ใช่นะอันนั้น รถเข็นนู่นนะครับเมื่อกี้เอาขี้ไว้ตรงนี้อ่า เนี่ยเขาจะฉี่แบบนี้นะครับ แล้วเขาก็จะยกโคนหางและฉี่แบบนี้เลยนะครับ ใครดูอยู่ก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดและที่สำคัญเนี่ย กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะจ๊ะ ดูหน้ากันพูดูแล้วสดชื่นขนาดเลย <laughs> สำหรับหัวข้อนี้นะครับ ก็เห็นไปแล้วนะว่าม้าแคระนะครับ มีอาการนะครับยังไงเวลาเอามาพานนะครับ แต่ทีเนี้ยความแตกต่างของคลิปนี้มันก็มีอยู่แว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 ่ ม้าแคระกับม้าใหญ่ หรือม้าทั่วไปไซส์ปกติ ม้าไทยม้าพม่า ม้าโพนี่ต่างๆนะครับ ที่ไม่ใช่ไม่ใช่ miniature หรือแคระเนี่ย มันมีอีกหนึ่งอาการนะครับอ่า ทีนี้เนี่ยสิ่งที่ผมจับได้จากม้าแคระเจ้าปุ๊กลุกนะอันนี้ขอมาพูดไว้ก่อนนะว่าปุ๊กลุกอยู่ตัวเดียวนะครับปุ๊กลุกเนี่ยเป็นม้าที่อยู่ตัวเดียว แยกอยู่กับตัวผู้นะครับ แล้วก็ไม่ได้อยู่รวมฝูงนะครับ ก็คือมีคอกเป็นของตัวเองนะครับว่าง่ายรวยนะครับปุ๊กลุกมันรวยนะครับ มันเป็นเจ๊นะครับอ่ามันมีบ้านของตัวเอง ทีนี้เนี่ย ผมก็ไม่สามารถที่จะกล้ายืนยันหรือการันตีได้ว่ามันจะเป็นทุกตัวนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งมีม้าแคระตัวแรกในชีวิตเหมือนกัน อ่า แต่สิ่งที่จับได้ก็คือปุ๊กลุกเนี่ยนะครับ เขาจะอยู่ตรงนู้นนะครับเขาจะอยู่ตรงนู้นคอกของเขาอยู่นู่นนะครับอ่าสังกะสีที่แสบตานั่นแหละนะครับอ่าเขาจะอยู่ตรงนู้นนะครับ ทีนี้เนี่ยพอ พามาหาก้านพูนะครับ ถึงจะมีอาการในเรื่องของการยกโคนหาง ในเรื่องของการฉี่นะครับอ่าจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถามว่าถ้าไม่หาตัวผู้ล่ะมีอาการที่บ่งบอกอะไรได้ไหมไม่มีเลยนะครับ นอกจากเราจะรู้ว่าวันวันที่สิบสองเขามีอาการอ่ารู้อยู่แล้ววันที่สิบสองเขามีอาการแน่นอน แล้วเราก็พามาพานเราถึงจะรู้นะครับ แต่ถามว่าถ้าอยู่ตัวเดียวไม่เป็นนะครับ แต่ถ้าเป็นม้าแบบนี้นะครับอ่าเป็นนะครับ ม้าแบบนี้เป็นนะครับต่อ ต่อให้อยู่ตัวเดียวเลยนะครับ อ่าอยู่ตัวเดียวเลยก็เป็นนะครับ ก็คือพอพอรอบได้นะครับ รอบได้สุขภาพแข็งแรงดีเนี่ย ถึงเวลาเขาจะเป็นโดยออโต้นะครับ เป็นอัตโนมัติเลย ก็คือจะยกโคนหางนะครับ ยกโคนหาง แล้วก็มีการขมิบปริบปริบปริบนะครับ อ่า อันเนี้ยจะเป็นเรื่องปกติของเขาเลยในช่วงเวลาที่เขาเป็นนะ อ่า จะไม่เหมือนม้าแคระนะครับ ม้าแคระเนี่ยต้องพาหาตัวผู้ถึงจะมีอาการ แต่ถ้าเป็นม้าใหญ่เนี่ยเขาจะมีอาการโดยปริยายโดยที่ ไม่ต้องพามาหาตัวผู้เลยเขาจะเป็นนะครับ นอกเสียจากว่านะครับ อยากจะรู้ว่าม้าตัวเนี้ยมันมีอาการวันไหนนะครับ เป็นวันแรกเนาะ เราก็จะพามาหาตัวผู้แล้วเขาก็ฉี่แตก อ่า อันนั้น อันนั้นเขาเรียกว่าเช็ค เช็คสัตว์นะครับอ่าแต่ถามว่าถ้าในในในระยะเวลาที่เป็นอยู่นั้นน่ะมันไม่แสดงอาการอะไรเลยนะครับสำหรับม้าแคระนะไม่แสดงอาการอะไรเลย ถ้าไม่อยู่ใกล้ตัวผู้นะครับอ่าต้องพามาหาตัวผู้ ซึ่งมันก็จะต่างจากม้าใหญ่ตรงนี้แหละ อันนี้สิ่งที่เห็นได้ชัดนะ อ่าส่วนเจ๊ขวัญนะครับ ตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ยืนยันได้ว่า มีเบบีแน่นอนนะครับ ตอนนี้ก็ เอฟ ซี ก็รอลุ้นลูกได้เลยว่าเออจะมี ออกมาเนี่ยเป็นแต้มเยอะหรือแต้มน้อยนะครับ แต่ที่แน่นี้เป็นพยานได้แล้วว่าหน้าผากลาดเนี่ยได้แน่นะครับ ถุงเท้านะครับ มาแน่นอนอ่าคอนคูดมีถุงเท้าสี่ข้างนะครับ ได้แน่ แล้วส่วนตัวเนี่ยนะครับ มันจะลายแอปพาลูซ่าลายขาวได้สักมากกี่มากน้อยเนี่ย อันนี้ต้องลุ้นกันตอนคลอด ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว่าจะได้ลายสวยๆขนาดไหนนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ เข้าร่มดีกว่าเดี๋ยวไอโฟนร้อนนะครับ เดี๋ยวดับ เดี๋ยวโม้ไม่ไหว ทีนี้นะครับ อ่า สิ่งต่อไปนะครับที่จะพูดก็คือ การมีม้าตัวผู้มันดีชะไหนมันดีตรงนี้แหละนะครับ อย่างก้านพลูเนี่ย เขาก็เป็นตัวผู้เนาะตัวเมียมันก็จะรู้นะครับ น่าจะด้วยฮอร์โมนหรืออะไรต่างๆนะครับ พอก้านพวกลูกมาอยู่ใกล้ก้านพลูเนี่ยก็จะมีอาการ ทีนี้ตัวผู้นะครับ เวลาตัวเมียเป็นนะครับ ก็จะมีอาการมีปฏิกิริยาเหมือนกัน แต่ถามว่าทำไมก้านพลูดูไม่ก้าวร้าวนะครับ เพราะว่าก้านพลูยังไม่เคยนะครับ ยังไม่เคยฉันรักเธอกับใครนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก้านพลูก็จะมีแค่ยิ้มนะครับอ่าชื่นใจซื้อนะครับอ่ามีอาการแบบนั้นแบบอ่าปลื้มปริ่มประมาณนั้นนะครับอ่าแต่ก็ไม่มีอาการที่แบบว่า กระเฮือนกระหือรือที่ฉันจะต้องดันประตูพังประตูออกมาให้ได้นะครับ เพื่อที่จะมาฉันรักเธอนะครับ มันจะไม่มีอาการแบบนี้ แต่ถ้าเป็นพ่อม้านะครับที่เคยแล้วนะครับ เขาได้กลิ่นอย่างเนี้ยพี่สาวแม่น้องอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยถ้ามันมีปุ๊บนะช่วงช่วงที่เป็นสัตว์นะครับ ก็อยู่ไม่ได้แล้วแหละมันบ้าขึ้นนะครับอ่ามันจะแบบหงุดหงิดงุนง่าน แล้วก็จะพังประตูจะไปหาให้ได้นะครับ ถ้ามันเคยถ้ามันเคยแล้วนะ อ่า มันก็จะอยู่ไม่ได้นะครับ ถ้าได้กลิ่นนะครับ อ่า อันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งส่วน แต่ถามว่า สำหรับก้านพลูนะครับ วันหน้าก็น่าจะต้องโดน ไปสร้างฮาเลมไว้ที่นู่นนะครับ ตรงหน้าห้องน้ำหลังคาแดงละตรงนั้นจะมีพื้นที่อยู่นะครับ น่าจะต้องย้ายม้าตัวผู้ไปตรงนู้น เพราะตอนนี้เล็งอยู่นะครับ เล็งว่าถ้าซื้อที่ด้านข้างได้ก็จะซื้อแล้วเอาม้าตัวผู้ไปไว้ แต่ถ้ายัง ปัจจัยยังไม่พอนะครับ งบยังไม่พอก็น่าจะต้องเอาเฮียนะครับ เอาท่านเฮียไปไว้ตรงนู้นนะเฮียปูไปไว้นู่นนะครับ เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่อายุครบแล้ว แล้วฉันรักเธอไปแล้วเนี่ย เป็นเรื่องนะครับ อยู่ไม่ได้ อยู่ตรงนี้ไม่ได้เลยนะครับ อันตรายมากๆนะครับ เพราะว่าเขาจะพังหมดแล้วตรงเนี้ย เออ ปีนได้ก็ปีนอะนะฮะ อันนี้ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ เพราะว่าผมเคยเห็นมาแล้วนะครับ ประตูพัง อ่าก่ออิฐบล็อกไว้ดันพังพินาศไปเลยนะครับอ่าเพื่อที่จะไปหาตัวเมีย อันนี้เคยเห็นมาแล้วนะครับ ก็ตอนนั้นขวัญไปไงขวัญไปแล้วก็ตัวผู้ก็อย่างนี้แหละนะครับ ดันพังหมดเลยนะครับ เคยเห็นอิทธิฤทธิ์มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแค่อิฐบล็อกอิฐเดียวเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วเป็นประตูอะช่วงประตูอะมันมันหลวมไงบังเรียบร้อยนะครับ ไม่เหลือนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มีม้าตัวผู้นะครับ ก็ ให้ จงระวังไว้นะครับ เวลาวันหน้าถ้าเกิดลูกน้อยของท่าน มันมีแฟนแล้วนะครับ แล้วมันฉันรักเธอแล้วเนี่ย มันก็จะมีอิทธิฤทธิ์รุนแรงมากขึ้นนะครับ อันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเดี๋ยวรออาบน้ำเดี๋ยวก่อนรอสามสามม้านั่นสามสาวเข้าคอกก่อนนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ตอนนี้ก็ปุ๊กลุกก็ไป ฉันรักเธอเรียบร้อยนะครับ แต่ผมไม่สามารถเอาลงใน YouTube ให้เห็นได้ว่าอ่าอะไรยังไงกันนะครับ อ่าเพราะว่าถ้าเอาลงปุ๊บเดี๋ยวจะโดนนะครับ YouTube เขาไม่ให้ผ่านนะครับ เดี๋ยวจะโดนเอา เดี๋ยวโดนบางคนก็ถึงกับขั้นโดนลบช่องไปก็มีนะครับเอออันนั้นอันนั้นก็รุนแรงไปหน่อยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นองค์ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยเวลาอยากจะรู้นะครับ ก็ควรที่จะรู้รอบแรกของของม้าก่อนนะครับ ว่าเออมันเป็นวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงม้าแคระนะ ก็คือลองหาเอาดึงมาพานกับตัวผู้ก่อนนะครับ ให้รู้ว่าเออรอบแรกมันวันที่เท่าไหร่นะครับ พอรอบต่อไปเนี่ยเราก็จะได้เอามาพานได้ถูกต้อง เว้นเสียจากว่าม้านั้นจะอยู่รวมฝูงกันนะครับ ถ้าม้าอยู่รวมฝูงกันส่วนใหญ่แล้วเราไม่ต้องเครียดเนาะถ้ามีตัวผู้นะครับ เพราะว่าถ้ามันมีปฏิกิริยา เดี๋ยวเขาก็จะมีการฉันรักเธอโดยธรรมชาตินะครับ แล้วคุณก็จะได้เบบีสมใจอ่าอันนั้นเป็นโดยระบบธรรมชาติ แต่ถามว่าถ้าอย่างบ้านเนี้ยถ้าถ้าเรามีแต่ตัวเมียตัวผู้เราไม่สามารถที่จะฉันรักเธอได้หรือเอาลูกได้นะครับ ก็ ก็ต้องทำวิธีนี้แหละ ก็คือการพานนะครับ การพานก็คือเป็นวิธีธรรมชาติที่สุดแล้วนะครับ ก็คือพาไปหาตัวผู้นะครับ ง่ายไหม ฟังดูเหมือนง่ายเนาะแต่ถามว่าถ้าบ้านเราไม่มีตัวผู้อะทำไง เคยไหมเคย <laughs> มัจฉาจอมป่วน Maesot สอย่างทำไงขี่ขวัญไปหาคอกเขาเออขี่ขวัญไปคอกเขาแต่ตอนนั้นน่ะไอไอเรื่องของโรคระบาดอะไรเนี่ยมันยังไม่มีไงเราก็ขี่ไปพอไปอยู่ใกล้ๆปุ๊บมันก็ป๊อดฉี่แตกเลยนะครับอ่าก็เลยรู้ว่าอ๋อโอเค มันเป็นนะครับ แล้วก็ ไปไปหาผู้ชายไปหาแฟนหล่อๆนะครับ ตอนเช็คกับตอนผสมอะ คนละตัวก็ได้ไม่ซีเรียสนะครับอ่าถ้ามันเป็นจริงๆนะ ถ้ามันเป็นจริงๆนะตัวคนละตัวนะครับ แต่บางตัวที่เรื่องมากก็มีนะครับ อย่างเช่นเจ๊ขวัญนะครับ เจ๊ขวัญถ้าใครเคยดูคลิปเนี่ย มันมันไม่ชอบตัวเตี้ยๆนะครับขวัญเนี่ยจะชอบใหญ่ๆนะครับ เล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบนะครับเออถ้าเป็นตัวใหญ่ปุ๊บยืนนิ่งเลย ตัวเล็กก็ดีดจิ๊บเป่งเลยนะครับเออไม่ค่อยจะชอบตัวเล็กๆสักเท่าไหร่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ในอาการที่เป็นก็คือ อย่างตอนที่มาเนี่ยขวัญเนี่ยซาวสองเครื่องแล้วว่าไม่ติดใช่ไหมแล้วพอมาบ้านปุ๊บมันมีมันมันติดเพราะว่าให้กินวิตามินนะครับอ่ากินตัว balance เข้าไปเนี่ย ถามว่าณตอนนั้นมันมีอาการยังไงถึงไม่เอากลับมาบ้านนะครับ ก็ อ่าอยู่ดีๆก็มีอาการเหมือนจะเป็นนะครับได้ยินเสียงม้าตัวผู้แล้วก็เป็นฉี่แตกอะไรเงี้ยแต่พอตัวผู้จะขึ้นจริงๆไม่ยอมไม่ขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอาการบางตัวที่ติดแล้วนะครับก็จะมีอาการเหมือนจะเป็นอยู่เหมือนกันแบบนี้ก็มีนะครับก็ ถ้าคิดว่ามัน ไม่โอไม่ชัวร์มันไม่ยอมอย่างเงี้ยถ้าถึงเวลานั้นนะเหมือนเราไปขนย้ายแล้วจะกลับบ้านแล้วถ้าลองดูแล้วมันไม่ยอมนะครับแบบนั้นอ่ะก็เอากลับบ้านเถอะนะครับเสียเวลาเปล่าๆบางทีบางครั้งก็อาจจะติดแล้วนะครับแต่ในเรื่องของการซาวการอะไรเนี่ยมันยังไม่เห็น ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของม้าทีบีเนาะม้า thoroughbred นะครับจะเป็นจะเป็นปัญหาแล้วเมื่อวานก็มีคนโทรมานะปรึกษาเรื่องของการอ่าอยากจะ ซื้อ thoroughbred นะครับซื้อม้าแข่งม้าแข่งปลดผมก็แนะนำว่าอย่าซื้อเลยนะครับ <laughs> ทำไมพูดอย่างเงี้ยอุตส่าห์ตั้งใจฟังนะครับผมพูดให้ให้ความรู้ไปเยอะแล้วนะครับเรื่องม้าแข่งนะครับว่าเวลาจะซื้อซื้อยังไงนะครับเลือกยังไงอะไรยังไงดูแข้งดูขาไงผมพูดไปเยอะแหละทีนี้เนี่ยอย่างพี่คนเนี้ย ความรู้ไม่มีเลยนะครับความรู้ไม่มีเลยแล้วก็เพิ่งขี่ม้าได้แป๊บเดียวแต่ผมเข้าใจไง คือขี่ม้าปุ๊บเกิด ชอบในเสน่ห์ของม้าขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับเขาก็อยากมีอยากได้นะครับทุนทรัพย์มีอย่างเงี้ยก็อยากได้ผมสิ่งแรกที่ผมถามเลยพี่มีความรู้ไหม <laughs> เออถ้าพี่ไม่มีความรู้อย่านะครับอย่านะครับห้ามไว้ก่อนเลยเพราะว่าม้าแข่งเนี่ย รายละเอียดจุกจิกมันเยอะนะครับขนาดม้าสายพันธุ์ทั่วไปเนี่ยที่จะหลอกขายกันมันก็ต้องมีตั้งเยอะตั้งแยะนะเวลาเขาจะหลอกนะครับคนขายก็อยากขายไง เออเพราะฉะนั้นเนี่ยม้าแข่งนะครับผมเนี่ยมันมันท้องมาแล้วนะครับแล้วมีการปรับสภาพจนท้องได้เนี่ยจากฟาร์มใหญ่เนี่ยผมถึงมั่นใจซื้อมาผมไม่ได้อยู่ดีๆซื้อม้าปลดมาเลยนะครับเอออันนี้ผมไม่ซื้ออันนี้มันท้องแล้วนะครับแล้วก็ม้าที่ตอนนั้นที่ว่าปลดแล้วแล้วก็ไม่ท้องก็มีอีกตัวหนึ่งแต่ผมก็ไม่เอานะครับ อ่าอันนี้แหละ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับก็ขอจบสาระไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปต่อไปนะครับกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆจะได้เห็นคลิปใหม่ๆด้วยนะครับตอนนี้ไอ้มัจฉาหนีเข้าไปแล้วเพราะว่าทนเหลือบไม่ไหวนะครับมัจฉาเข้าไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปในคอกตัวเองเลยไอ้หนูไปละนู่น นู่นไอ้ตัว speed ไอ้ตัว speed เดี๋ยวขังมัจฉาก่อนมัจฉาอยู่นั่นนะหยุดหยุดหยุด หยุดมันไม่หยุดแล้วมันออกมาแล้ว มาเห็นเขาวิ่งมันก็จะไปบ้างอ่ะอ่ะอ่ะเอาคันเข้าไป เอาไปไปไป เอาเอาเอาไงต่อ มา เข้าคอกไหม ไปเร็วร้อนก็เข้าคอก ไปเลยกินน้ำแล้วจะชิ่งออกอีกแล้วไป ไม่ไหวก็เข้าคอก ดุไหมดุเหมือนลูกไหมเออนี่แหละอยู่ด้วยกันกระดูกนี่แหละ ไปเข้าคอกไป ไปเลย เข้าคอกไป ไม่ยอมเว้ย อันนี้ไม่ยอมนะครับ อ่าไม่ยอมวิ่งไปนู่นละไม่ยอมไม่ยอม ถ้าถ้าไม่ยอมอย่างเงี้ยก็คือไม่เข้านะครับไม่เข้าก็ปล่อย ปล่อยให้เล็มหญ้าต่อไปถ้าทนเหลือบดูดเลือดได้ก็ปล่อย ไม่ซีเรียสนะครับ นี่อันนู้นก็ไปนู่นละ อืมแต่ถามว่าถ้าทนไม่ไหวนะครับทนไม่ไหวเหลือบดูดเลือดมากๆเดี๋ยวมันเข้ากันเอง โอเคคลิปนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ